และเลขสองตัวก็สี่หก
สี่หก
อ่า
ผมได้แต่สี่หกหกสี่
ละ
สองสี่หกผมไม่ได้เดี๋ยวพ่อ
ละ <laughs>
เข้าตรงๆเลย
เข้าตรง
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับพ่อโสนะฮะ
ครับ
จังไดว่าบอก
อะไรไปบอกมั่วๆนี่คืออะไรพ่อ
บอกมั่วถึกสามตัวไม่หยังล่ะพ่อ
ก็บ่ฮู้คิดบ่ออกก็เลยเขียนให้ไปจังซั่นจั่งใดไปออกจังซั่นสามตัวพ่อโสว่าของพ่อโสเขาทั้งสองทั้งสามตัว
โอ้
<laughs> ก็บ่ฮู้ว่ามันเขา
ไปไปให้ทีมงาน
เพราะ
อีกตัวหนึ่ง
เอ้าพอพอยังบ่ฮู้เลยว่าพ่อเขียนให้กับเจ้าตัวใด <laughs>
โอ้ แต่ว่าสองตัวหกสี่ในช่องผมอะมีอยู่นะครับเป็นความฝันนะพ่อเนาะ
อ่า แม่น
พ่อฝันว่ายังไงนะงวดเมื่อกี้
อันงวดงวดเมื่อกี้เนาะพ่อก็ฝันว่าอัน
ครับ
เขาไอ้เขาอันจมพ่อขึ้นขี่ช้างเนาะพ่อก็ตีสี่เก้าเก้าสี่พ่อก็เลยว่ากลับหัวไว้เด้อ
โอ้ใช่ใช่ใช่ ส่วนทีมงานมาพ่อก็บอก ตัวไหนพ่อพ่อพ่อไปบอกเขาตัวไหน
หกแปดสองแล้วก็ <laughs> แล้วก็สี่หก
สี่หก
สองสี่หก
แล้วก็ ห้าแปดสองสี่หกหรืออะไรนี่แหละพ่อก็จำไม่ได้เนาะตัวเองยังจำไม่ได้เลย
ก็เลยเข้าสามตัวเลยเหรอครับ
<laughs> มันมันมีทั้งสามตัวเลย
เข่าสามหรือเข่าสอง
อืม
โอ
<laughs> แต่ทางช่องไม่มีทางช่องมีแค่หกสี่
้
มีเก้าสี่แหละกลับหัวเอาอ่า
ครับ แล้วก็พ่อแบกหม้อไปอะนะ
อ่า
เนาะกลับหัวแหม่พ่อ
อ่า
เป็นยังไงพ่องวดนี้ฝันหรือยังครับผม
ฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงครับผม
ฝันว่าไปคำชะโนดแล้วเพิ่นพา ไปเบิ่งเพิ่นเหมือนปู่เพิ่นพาลงไปเที่ยววังบาดาล
โอ้ ฝันดีตัวนี้
แม่นเพิ่นพาไปเที่ยวเพิ่นพาลงไปโอ้ยทางงามหลายลงไปไต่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 ลงไป
ครับ ครับ
ไปไปฮอด ไปฮอดแล้วเพิ่นเลยเอาบัตรเข้าเบิ่งหนังให้
เออ
ให้แม่ไก่บัตรหนึ่งให้พ่อโสบัตรหนึ่ง
ครับ
ของของแม่ไก่เนี่ย ของแม่ไก่เนี่ยบัตรหมายเลขสิบ
ครับ
ของพ่อบัตรหมายเลขสิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดเลย
แม่นไปฮอดไปลงไปฮอดเมืองบาดาลแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเลยว่า ให้ไปกินข้าวกินน้ำ อิ่มซะเกินจังไปเขาเที่ยวงานจังไปเบิ่งหนังเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
อืม
ไปอันนั้น เป็นคือจังเป็นคือจังทางทางขึ้นน่ะที่เป็นคือจังทางขึ้นที่ที่เฮาทางลงที่แรกน่ะ
ครับผม
เป็นทางขึ้นทางลงเป็นแบบเดียวกันเลย
อืม
อืม
งามแบบเดียวกันทางขึ้นทางประตูทาง ไอ้เมืองบาดาลก็เป็นแบบเดียวกันกับอยู่ทางโคก
ครับ
ไปแล้วก็ แล้วก็พวกกัน พวกไอ้ไอ้ผู้ไอ้ผู้หญิงคนแก่นั่น ไอ้ผู้พวกผู้หญิงนั่นใส่เสื้อสีขาวใส่โจงกระเบน
อืม ในวังบาดาลนั่นแหละครับ
บัดนี้ แม่น แล้วก็พวกผู้ชายเนี่ยสิใส่ตาเสียมมาห้อมกับอันโจงกระเบนแล้วก็ผ้าขาวม้าพาดบ่า
ครับ
แม่นเบิดเป็นอยู่ในเมืองน่ะเนี่ย บัดนี้พ่อก็ย่างหากินมีลาบมีก้อยมีมีลาบมีลาบแต่บ่บ่มีบ่มีของอันอันอันดิบมีแต่ของสุกพวกลาบก็ลาบสุก ให้ว่ากับข้าวมีทุกอย่างพอย่างกินเบิดทุกอย่างกับแม่ไก่
โอ้ได้กินได้
ฝันน่ะ
เออ
อยากเนาะ
โอ
บัดนี้บัดนี้บัดที่
ฝันดีเนาะ
้
เขาเบิ่งหนังเขาไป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 เอาอันนั้นกำเอาอันอันคือจั่งขนมนี่ล่ะอันเห็นว่าที่เขา พันๆใส่ใบตองแล้วก็เสียบไม้แล้วก็ย่างน่ะ
ครับครับ อ่าอ่า
ค่ะ
นั่นแหละพอถือไปอันหนึ่งบัดนี้ไปเพิ่นเพิ่นเลยอืมเพิ่นเลยประกาศอยู่ทางโรงหนังเพิ่นว่า อันผู้ใดสิเข้าเบิ่งหนังนั่น ให้มาเด้อเหลืออยู่สามที่นั่งว่าจั่งซี้
อืม ครับ
ก็เลยว่าป้าอันยายซั่นดอกเราเข้าไปเบิ่งหนังมันสิบ่มีหม้องนั่งก็เลยเข้าไป ไปแล้วเพิ่นบ่ให้ของเข้าไปกินในหั้นเพิ่นเลยดึงไว้
ครับ
ดึงไว้เพิ่นก็ดึงญาดไว้ ญาดไว้ก็พ่อก็เลยญาดขึ้นญาดขึ้นมาแกะแกะพ่อก็กินยัดใส่ยัดใส่กินจนว่าอิ่ม ก็เลยเข้าไปเบิ่งหนังนี่ล่ะความฝัน อืม
อืม
แต่ความความความที่ว่าพ่อตีเป็นหวยนั่น
ตัวไหนพ่อ
พ่อตีใส่ หกเจ็ด
หกเจ็ด
แม่น เป็นงูเป็นเป็นงูเป็นงูเงี้ยวเป็นพญานาคนี่เลขเจ็ดกับเลขหก
ครับ เอาแล้วตัวหนังหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนี่เอาไหม
เอา แล้วก็ แล้วก็มันอันอันแล้วก็พ่อตีเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันพ่อก็เลยว่าหก หกไปเก้า หกเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเจ็ดเก้า
โอ้สามตัวใช่ไหมพ่อ
บัดนี้เออแม่น เลขสองตัวเนี่ยพ่อตีใส่เป็นเลขสิบกับเลขสิบเอ็ด
อืม
คันสิเอา พ่อใส่แล้วก็ อายุพ่อก็ ห้าห้าสิบเจ็ดเนาะห้าสิบเจ็ดพศกับตรงกันกับเลขอันบัตรที่เพิ่นนั่นเพิ่นเอาให้น่ะพศห้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไอ้อันบัตรน่ะก็ห้าแล้วก็กับบัตรน่ะก็
ครับ
เลขหนึ่งหนึ่งเพิ่นเอาให้เลข
ครับ สามตัวสามตัวนี้ตัวไหนนะพ่อย้ำอีกทีนะครับ
สามตัว หก หกไอ้ หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
เจ็ดหกเก้าเก้าหกเจ็ดแมนแมน
กลับไปกลับมาเนาะ ส่วนสองตัวนี้ก็
หนึ่งศูนย์กับสิบเอ็ด
หนึ่ง หนึ่งศูนย์กับสิบเอ็ด
เอ่อกับเลขพศกับห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง
แมน
ก็มันสิบเอ็ดนะพ่อเนาะ
เออ
ผมเป็น
คันเตียเบิดกะคันเตียเบิดกะคือหก เป็นหกหนึ่งห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
เอาเอาพ่อ
อืม
นี่นี่
แคนแคนโลดจ้ามันสิหลาย
นี่แหละ
อืม
เอาที่พ่อว่ามั่นใจ
เอา เอาที่พ่อมั่นใจเลย
แมนแมน
มีมี
มองแม่
มีตัวไหนบ้างครับพ่อย้ำให้ เอฟ ซี หน่อยครับ
มีเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
แล้วก็แล้วก็เจ็ดหกเก้าแล้วก็หกเจ็ดเก้า
กลับไปกลับมาเนาะเอาเอา
แมนสามหกประตูนั่นละเอาโลด
ครับผมเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดก่อนเนาะแล้วก็ตั๋วหนังใบที่เท่าใดค่ะ
แมน ตัวหนังนั่นของแม่กายเนี่ยใบที่ใบที่สิบของพ่อเนี่ยใบที่สิบเอ็ด
สิบ สิบกับสิบเอ็ด
เออ
อันนี้คือต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
โอ้งามบามในในความฝันเนี่ยงามหลาย
งามหลายบอกพ่อ
เออโอ้เมี่ยงบาดาลนี่งามอีหลีงาม้จัดเป็นระเบียบไป
โอ ห้องเมืองบาดาลเลยตัวนี้
ไปไปเมี่ยงบาดาล
ครับ
บัดนี้แต่ว่าขึ้นมาทั้งเทิงขึ้นมาทั้งเทิงก็มีแต่พวกขายลอตเตอรี่มีแต่พวกขายของอยู่อยู่ทางฝั่งอันเมี่ยงมนุษย์ฝั่งเฮาน่ะ
ครับ
ก็คือจังนั้นที่เฮาไปนั่นล่ะ
ครับผม
ฮู้เมียก็มาป้าพอก็ฝันฝันว่าไป
โอ้ฝันดีนะพ่อ
ฝันไปเที่ยวเมี่ยงบาดาลตัวนี่สิดอก
อืมถือว่าฝันดีนะ
ฝันว่าไปคำชะโนดบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นถามว่าอยากอยากไปเที่ยวเมี่ยงบาดาลบ่เพิ่นถามว่าจั่งซี้พ่อโสก็เลยว่าอยากไปเห็นอยู่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเลยพาลงไป
ครับ ฝันว่าได้กินได้อยากอีกได้กินได้กินลาบบอกว่า
เออผู้ ผู้เฒ่าก็จักแม่นไผพ่อก็บ่ฮู้ว่าแม่นปู่หรือบ่แม่นแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าผ้าขาวม้ามาดบ่าคือกันเดะเพิ่นพาลงไปเพิ่นว่าอยากไปเที่ยววังบาดาลบ่เพิ่นถามว่าเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับ อืม
แต่ว่า
ถือว่าฝันดีนะพ่ออืม
เออ นั่นล่ะพ่อก็เลยตีใส่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนี่ล่ะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด โอ้เป็นที่มา
แม่เก้าหกหกเก้าแล้วก็เลขอัน
ครับ
อือยกให้แหน่พ่อ
อัน
เอาพ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อครับ
แม่น
อืมยกให้เบิ่งแหน่
แม่น
ตีเป็นตัวนี้ล่ะ
ตีต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
แม่น
ยกขึ้นอีกแหน่พ่ออืม
แม่น
เก้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งต่องวดไว้ก่อนนะครับ
แม่น นี่เลขเลขตัวนี้พอมากเลยนี่นี่
อืมหนึ่งหกเนี่ย
นี่เอ้ยเพราะว่ามันมีในตาราง
โอ้
ในตารางมันมีแล้ว
แต่งวดเมื่อกี้เลขตารางหลุดนะพ่อเนาะ
ก็ก็เลขตารางบ่หลุดเด้เลขตารางบ่
เอาไม่หลุดบ่ แต่เราจับคู่ไม่ถูกเฉย
เลขตารางบ่หลุดน้องหัน
ๆอืม
อยู่แต่ว่าเราจับคู่บ่ถูกจับเป็นเก้าซื่อๆมี
โอ้โห แต่ว่าในในตารางนะมีแต่ว่าเราจับไม่ถูกเฉยๆ
แม่นมีแต่เราจับไม่ถูก
อืม
เราจับหลุดเอง
แล้วก็พอเอาความฝันพอไหม
ครับ
อืม
พอบ่ได้เอาความหวังพอว่าเอาของเลขตารางวันนั้น
ครับ
ว่าหันน่ะ
เอาความฝันแม่น
พอโสต่องวดไปก่อนนะพ่อเนาะเป็น
อืม
เก้าหก
แนวทาง
เออเลขตารางพุ่นละ
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ให้พอฝันอีกกันว่ามันสิตรงกันกับเลขตารางบ่
ครับผมเป็นแนวทางเป็นความฝันนะพ่อเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขตารางอาจจะให้คือเก่าล่ะคันมันนั่น
อืม
คันมันตรงกันคันบ่ตรงกันพ่อก็สิบ่ให้
อืมอันนี้ฝันบ่พ่อ
อืม
แม่น